บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้หมอกพี่น้องบ่เห็นเลยพี่น้อง นี่ถ่ายอยู่เที่ยงแล้วพี่น้อง หลังจาก ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเห็นหมอกพี่น้อง ตื่นแต่ตีห้าพุ่นแหล้วพี่น้องเพราะว่ามันถ่ายบ่ได้มันมืดนะพี่น้อง แต่ว่าหมอกยังปกคลุมหน้าอยู่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง หมอก เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง จะได้ยินเสียงนกยามมื้อเช้าพี่น้องทุกเช้าเลยพี่น้อง เรานอนอยู่เถียง กับบรรยากาศ เสียงไก่ขันเสียง หมาแน่พี่น้อง เสียงนกมันมานอนอยู่ห่มไผ่พี่น้อง นอนห่มไผ่หลายพี่น้องยามมื้อคืนพุบๆอยู่นกจอกเป็นนกจอก เอาภาพบรรยากาศเช้าๆดีๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน เช้านี้หมอกจัดอีหลีพี่น้องหมอกลงคักอีหลีพี่น้อง หมอกลง จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง จะมาพบตอนฉากตอนต่อไปพี่น้อง เอาบรรยากาศ หมอกบานๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน สวัสดี ยามมื้อเช้าพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ สมหมอกช่วงเช้าๆนำกันพี่น้องหมอกหมอกลงหน้าขนาดเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่หมอกลงจางนะพี่น้องแดดออกแล้วก็เลยจาง อย่างนี้จางๆพี่น้องเห็นบ่ คลิปนี้ก็จะพาชม ดอก ดอกหัวไชเท้าพี่น้องดอกผักกาดขาวพี่น้องนี่ ดอกมันก็งามอยู่เด้อพี่น้อง ปลูกเถือแหลกเด้อพี่น้องอันผักกาดนะ เอามา หว่านที่ๆพี่น้อง บ่ได้อันนี้ดอกเอามาหว่านลองเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นหัวเฮาอยู่บ่ บ่ได้ขยอกขยายหยังเลยพี่น้อง หว่านในยาวเรียงมาพี่น้องหว่านที่ซอกเดียวเลยพี่น้องนะ เกิดบ่เกิดบ่สุเนอพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งนะ เกิดบ่สุเนอ ก็จะพาพี่น้องชมดอกมันพี่น้องนะ ดอก ก็ งามอยู่พี่น้องขาวม่วงอ่อนๆพี่น้อง เมล็ดพันธุ์มันเด้พี่น้องเมล็ดนี่ ก็สิเก็บพันธุ์ไว้พี่น้อง ถ้าเป็นเป็นหัวเยอะก็สิเก็บเมล็ดพันธุ์มันไว้พี่น้องก่อนพี่น้อง เก็บไว้ปลูกอยู่ดีไปเฮงปลูกปีหน้านะพี่น้องนะ บรรยากาศสูงเสาพี่น้องน้ำหมอกลงพี่น้อง ก็มาได้บ่คด เอาน้ำหมอกลง จากผักบัวคะน้าพี่น้องแปลงคะน้าเฮา เก็บได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บได้แล้วพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องนะแปลงผักเฮา คะน้าผักเฮาก็บ่ค่อยงามมาเด้อพี่น้องปีนี้ ต้องลองแตงแรงไปครับพี่น้องดินเมื่อไปครับพี่น้อง พาพี่น้องสมดอกกันนี่ก่อน ดอกหัวเสเทาพี่น้อง กับบรรยากาศงามๆพี่น้อง สดใสพี่น้อง ลูกจอก สมแปลงผักพี่น้อง ตรวจสอบผักพี่น้อง อันนี้โซนนี้พริกพี่น้องลุ่มแถวกลาง ปลูกลองกลางพี่น้อง พริก กัดตีนมีเลยพี่น้อง ตีนมีห่อ ท่านนี้ขึ้นดีพี่น้องโซนขึ้นก็ขึ้นพี่น้อง อันนี้ผักกาดขาวพี่น้องนะ ผักกาดขาว กำลังห่อพี่น้อง ผักกาดขาว ปลูกบ่หลายพี่น้องซ้ำนี่แหละ ตัวงามก็นี่แหละพี่น้อง เรียงกันไปพี่น้อง ตามระดับพี่น้อง สุดพี่น้อง ปลูก แบบบานๆเท่านั้นพี่น้องปลูกง่ายๆแบบนี้แหละ ปลูกพอได้เก็บได้กินพี่น้อง จักหน่อยก็ปิดฤดูกาลนะพี่น้อง จักหน่อยเดือนหน้าก็เริ่มปิดฤดูกาล หันปลูกพืชเมื่อแทนพี่น้องมา จะเป็นปลูกผักพืชเมื่อแทนพี่น้อง นี่ก็ได้ปิดฤดูกาลแล้ว ทดแทน ปลูกอยู่ข้างหน้าก็จะไปปลูกอยู่ทาง อยู่พุ่นแล้วพี่น้องบ้าน สูงๆแล้วบ้านหน้าฝนเปลี่ยนมือแล้วบ้าน คลิปนี้ก็พาพี่น้องสมแปลงผักอันนี้แปลงผักซีลาวพี่น้องเขียวงามเลยพี่น้อง ซีลาว ก็เป็นผักกาดดอกพี่น้องแล้วก็สลัดกระเทียม พี่น้อง แต่บรรยากาศเช้าๆพี่น้องเลย สมสวนผักยามมื้อเช้า หมอกอ่อนๆพี่น้อง บรรยากาศ หวานขนาดเลยพี่น้องเอ้ยผักกาดดอกนะ ตัดใส่แกงนี่ใส่ลวก มันนี้คักแซ่บ สลัดเนาะพี่น้องสลัด สวยงามเลยพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆพี่น้อง แปลงผักเรา เริ่มสิได้ เก็บผลผลิตและกระเทียมพี่น้องเริ่มแล้ว ช่วงนี้ก็ห่างๆน้ำแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้รดน้ำมันเด้อบ่ ปล่อยกระเทียมนะเราเริ่มปล่อยแล้วบ่ได้รดค่อยได้รดดอกมันพี่น้อง ปล่อยเว้นมือรดไปบางๆไปพี่น้องบ้าน ลงหัวแล้ว กับบรรยากาศเช้านี้พี่น้อง เช้านี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ